สวัสดีครับป๋องโซล่าเซลล์ครับ วันนี้มาแก้ปัญหาปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นให้ท่านผอ.โรงเรียนบ้านกุดแดงครับ อันนี้ฟรีนะครับภายในประกันเรา ทีแรกนึกว่ารถเหยียบท่อแตกแต่ไม่ใช่นะครับ ก้อนหินอัดฟุตวาล์วครับ กุมกันครึ่งวันครับ หมุนอุ้ยปุ้ยเลย น้ำขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ แรงมาก ใครที่ซื้อปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จากเราไป ไม่ต้องห่วงนะครับมีปัญหาเรา แก้ไขให้ แบบเคสนี้แหละครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทิ้ง เราว่องไวบริการครับ สวัสดีค่ะ